สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนานักเล่นเกมระดับบ๊วยที่โหดที่สุดในโลกกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม DragonBall fighter Z นะครับ ซึ่งมี ดี แอล ซี ตัวละคร ตัวสุดท้ายนะครับออกมาใหม่ และไม่รู้ว่าจะมี part ที่สี่ออกมาอีกหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันเต็มแถวแล้วนะอ่ะตัวละครที่ ออกมาใหม่เพิ่งออกมา วันที่สิบสองนี่เองนะฮะแต่ว่ามันยังซื้อไม่ได้มันต้องรอให้ถึงเที่ยงคืนก่อนนะครับผมก็เลยจัดมาแล้วตัวเนี้ย มาดูกัน โกชิต้านะครับ ซุปเปอร์ไซย่าร่างสี่ที่ โกคูกับเบจิต้าฟิวชั่นกันนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดู ค่าสูตรท่าไม้ตายของเขา มันมีอะไรบ้างนะครับ มา อันนี้จะเป็น ทดลองก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ท่าสูตรของเขามีอะไรบ้างนะครับ โกชิต้าซุปเปอร์ไซย่าร่างที่สี่ ดี แอล ซี ตัวสุดท้ายที่ทุกคน หลายๆคน รอคอยมาดูกันสิว่าท่าสูตรท่าไม้ตายของเขาจะมีอะไรบ้างนะครับน่าสนใจไหมตัวนี้จะ ทำ damage ได้แรงไหม มามาดูกัน อันนี้จะเป็น โหมด training นะฮะผมจะเข้าไปที่โหมด training ไปกดท่าให้ดูก่อนว่า มันมี ท่า อะไรบ้างนะครับ ถ้าจอภาพสั่นต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าต้องใช้ นะฮะ ต้องขยับเครื่องด้วยนะครับอ่ะกด B นี่ ถ้าปล่อยพลังธรรมดานะครับก็จะเป็นงี้ระยะใกล้ใช่ไหมถ้าอยู่ระยะไกลจะไม่ได้ผลนะฮะต้องเข้าไปใกล้ๆ อืมนะฮะ แล้วก็ถ้า Y ต่อย ถ้า A ถีบนะฮะ ลองดู Y ก่อน อืมกด Y ต่อเนื่องนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ Y ถ้าสูตรนี้จะคล้ายๆกันหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch พี เอส สี่ Xbox นะครับ แต่ตรงปุ่มอย่างเงี้ยจะเรียกไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง มาดูท่า Y ท่า Y จะเป็นแบบนี้ นะครับท่า Y มาดูท่า A บ้างนะครับ A ตัวนี้นะ กดรัวๆก็จะเป็นท่าอย่างนี้ เอ็ก เอ เอ็ก เอ ก็จะเป็น วาร์ปหายตัวไปนะครับ เคลื่อนที่ฉับพลันนะฮะ วาย บี ก็จะเป็นท่าชาร์จ ชาร์จพลังนะครับ ส่วน X นะฮะ ท่าเตะนะฮะ จะเป็นท่าคอมโบแบบชุดนะครับ มา ลองใส่กด X รัวๆนะครับ นี่จะเป็นท่าชุดแบบนี้ เล่นง่ายนะฮะ ถ้าใครอยากใส่คอมโบชุดนะครับ ไม่ยากสำหรับมือใหม่นะ กด X ย้ำๆไปเลย ต่อเนื่อง ก็จะได้เป็นท่าชุดเองนะฮะ สวยงามนะครับ มาดูกันว่าท่าเหนือจากขั้นนั้นจะมีอะไรอีกนะฮะ ท่า Y กดเฉียงหน้า Y เฉียงหน้าได้ท่าอะไร ได้ท่านี้ ท่า Y เฉียงหน้า แล้วท่า A ท่า Y เฉียงหลัง ได้ท่าควงเตะนะครับ ควงหน้าเตะ ทำไม อืม ได้ควงหน้าเตะนะครับ ท่า Y เฉียงหลัง ไม่ค่อยติด แหม ประมาณนี้ แล้วถ้า A เฉียงหน้า เป็นชกขึ้น A เฉียงหน้าเป็นชกขึ้น งัดโชริวเคน โชริวเคน โชริวเคน แล้ว A เฉียงหลัง เป็นควงหน้าเหมือนกันแต่หมุนสองรอบใช่ไหม หรือเปล่า เดี๋ยวดูไกลๆหน่อย อ๋อ เป็นท่าถีบ ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ไหม A เฉียงหลัง เป็นท่าถีบนะฮะ อ่า A เฉียงหลังเป็นท่าถีบเหมือนกัน มันควงได้ด้วยนี่ เอเฉียงหลังครับ มันควงได้นะ เอเฉียงหลังมันควงได้นะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูท่านี้นะฮะ เดี๋ยวขอต้องใช้ตัวช่วยหน่อยนะ ต้องใช้ผ้านะฮะ ไม่งั้นท่าไม่ออกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูท่า อันนี้นะครับ เฉียงหลัง A จะเป็นควง จะเป็นควงนะครับ เฉียงหลัง A นะฮะ แล้วก็เฉียงหน้า เฉียงหน้า A เอาใหม่ เฉียงหน้า A นะฮะ นี่จะเป็นชกแล้วก็มีปล่อยพลังใส่อีกทีนึงนะครับเฉียงหน้า A นะครับพุ่งเข้าไปชก พุ่งเข้าไปชกแล้วก็ปล่อยพลังครับอ่าประมาณนี้นะฮะ เรามาดูเฉียงหลัง Y เฉียงหน้า Y จะเป็นท่านี้ เฉียงหน้า Y นะครับ เฉียงหน้า Y แล้วก็กดย้ำนะฮะ นะครับแล้วก็มาดูเฉียงหลัง Y บ้าง เฉียงหลัง Y เฉียงหลัง Y นะฮะเฉียงหลัง Y ก็จะเป็นควง อ่าประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ดูเฉียงหน้า X นะครับเฉียงหน้า X นะครับ พุ่งเข้าไปอัดพลังใส่เฉียงหน้า X เหมือนกันนะครับเหมือนท่า X เลยนะฮะ เฉียงหน้า X จะเป็นท่านี้เฉียงหน้า X พุ่งเข้าไปแล้วปล่อยพลัง นะฮะเฉียงหลัง X ปล่อยพลัง มันท่าสูตรเนี่ยอันเนี้ย ได้ไหม เฉียงหลัง X เฉียงหลัง X ก็จะเป็นประมาณนี้เฉียงหน้า X ก็เป็นประมาณนี้ นะครับเฉียงหลัง X จะเป็นควงใช่ไหม เป็นควงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ท่าไม้ตายบ้างนะครับ เฉียงหน้าเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อนนะฮะเฉียงหน้า B นะครับ อาจจะเป็นปล่อยพลัง ถ้าอยู่ไกลๆนะฮะ จะไม่ได้ผลนะครับปล่อย ไอ้ลูกอะไรมาเนี่ย เนี่ย ไอ้ที่ ปีใหม่อะไรเนี่ยอ่ะลองดูใกล้ๆว่าจะเป็นยังไง เฉียงหน้า B ปุ๊บอืมอยู่ข้างหลังนี่เตะซ้ำอีกทีนึง เห็นไหมฮะ เฉียงหน้า B จะเป็นท่านี้ ไม่ติด ไม่ติด เอาใหม่ เฉียงหน้า B ไม่ติด เอาใหม่เฉียงอืม อยู่ไกลไปติดอีก เฉียงหน้า B อืมนี่ไงเฉียงหน้า B อยู่ไกลติดเรื่อยเลย อยู่ใกล้ไม่ค่อยจะติด อืมเฉียงหน้าบี อ่ะเวลานี้ติดเรื่อยเลย เฉียงหน้าบีอืมเป็นท่านี้นะครับ ลองท่ากระโดด อืม กระโดดแล้ว B ธรรมดา จะปล่อยพลังด้านล่าง กระโดด B ธรรมดา นะครับ กระโดด B ธรรมดา ถอยหลังเฉียงลงล่างเฉียงถอยหลังนะครับ B จะปัด นะครับ กดไม่ค่อยติดนะฮะมันต้องใช้ผ้านะฮะจริงๆแล้วสูตรนะครับจะเป็นท่าปัด อ๋อถ้ากดเฉียงถอยหลัง B จะเป็น จะเป็นท่า เปล่งออร่าใช่ไหม ถ้ากดถอยหลัง B อย่างเดียวจะเป็นท่าปัด นี่อันนี้จะเป็นล่างเฉียงถอยหลัง จะเป็น เปล่งออร่ามานะครับ อืมประมาณนี้ แตกต่างจากท่า เบ่งพลังไหมนี่ B หน้านะครับกวักมือเรียก นะครับ แล้วก็มาดูท่าสูตรเลยนะฮะ เฉียงถอยหลัง R นะครับ ต้องให้เต็ม สี่หลอดนะครับตรงนี้จะมีเจ็ด ปล่อยท่าสูตรไม่ตาย ประมาณนี้นะฮะ พุ่งเข้าไป ปล่อยท่าสูตรไม่ตายนะครับ ล่างเฉียงถอยหลัง ไม่ติด ขอใช้ผ้า อืมถ้าใช้ผ้าจะติดมันจะลูดไปเลยนะฮะ ลองเฉียงหน้า เฉียงหน้าบ้างว่าใช้เป็นท่าอะไร อ๋อเป็นท่านี้นะฮะ เหมือนท่า X เลยเหมือนท่า X รัวๆเลย ง่ายๆนะครับ เหมือนท่า X รัวๆเลยนะแค่กดเฉียงล่างเฉียงหน้านะครับก็จะเป็นเหมือนท่า X เลยเนี่ย เหมือนท่านี้เลยเนี่ย ท่านี้จะปล่อยพลังไม่ได้ใช่ไหม จะเป็นปล่อยพลังแค่นี้ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ถ้าเดี๋ยวเราไปต่อสู้กันเลย ต่อสู้กันดูดีกว่า ก่อนที่เราจะไปเข้าห้องกันนะฮะ เราจะมาดูกันว่า ซื้อ ดี แอล ซี นี้จะได้ตัวอะไรมาบ้างนะครับ มาดูที่ตรงนี้ก่อนเลยนะฮะ ตัวอวตารนะครับจะเป็น ของ ซุปเปอร์ไซย่าร่างสี่ โกชิต้านะครับ นี่เลยจะเป็นตัวนี้นะฮะ เป็นลิงผมสีแดงมีหาง โกคูและเบจิต้ารวมร่างกันนะครับ แล้วก็มาดูที่ สติกเกอร์นะฮะ จะมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ก็จะมีนี่ตัวนี้ เป็นสายตานะครับ ตัวนี้มาใหม่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบนี้มาใหม่นะฮะ ที่เป็นการ์ดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไป ต่อสู้กันเลยดีกว่า เอาไปที่ระดับ เก้าสิบ ก่อนแล้วกันนะครับ มา อันนี้ผมจะไม่ใช้ผ้านะ จะได้เห็น การกดนะฮะ อ่ะ ตัวนี้ เอาตัวเดียวนะครับ เปลี่ยนสีได้นะ แต่เราจะไม่เปลี่ยนนะฮะ มา มา มาสู้กันเลย ที่นี่แหละ ถ้าจอสั่น นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ สู้กันแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ไม่เอาเป็นทีมนะฮะ เสียเวลานะครับ เรามาสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียว ดี แอล ซี เราซื้อเพิ่งซื้อถอยมาใหม่ เราก็มา ทำคลิปให้ท่านได้ดูกันเลยนะครับ ถ้าใครเป็นแฟนเกมของ Dragon Ball นะฮะ ชื่นชอบตัวละครตัวนี้นะฮะ ก็ไปหาซื้อกันได้แล้วนะฮะ เป็นตัวสุดท้ายของซีซั่นนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าซีซั่นหน้าจะมาอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเต็มช่องแล้วอ่ะ ภาวนาก็อยากให้มีนะ อยากให้มีเกมเล่นไปเรื่อยๆ ฟิวชั่น อ่า ภาพ โปรโมท ก็จะเป็นแบบนี้ ภาพนำตัวละครนะครับ
さて、さっさと終わらせるか。
เท่ไหมนี่ พุ่งไป อืม อืม อัด เฮ้ย โอ้โห โดนมันจับฟาด เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดน อือหือ อยู่ทางนี้เว้ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ต่อสู้ จะไวหน่อยนะฮะ ผมว่าเดี๋ยว เอาแบบบุกเดี่ยวดีกว่า เอาหลายๆตัวหน่อย มันจะได้ดูว่า นานๆหน่อยได้เก็บท่า เก็บ ท่าสูตรด้วยนะครับ ของเราเป็นตัวเดียวนะฮะ มา
いい退屈しのぎができ。強さこそ絶対だ。力は全てを許してくれる。
เอาใครดี
俺が宇宙最強だ。
ถ้าจอสั่นต้องขออภัยด้วยนะฮะ หนึ่งต่อสาม มาเลย ระดับเก้าสิบ ถ้าแพ้ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ผมมาแค่คนเดียวนะครับ ล่านี้จะสุดยอดไหม มาดูกัน เมื่อกี้เราสู้กันไปหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ ตอนนี้หนึ่งต่อสามนะครับ อ่ะ เราจะกดสคิปไปเลย อือหือ เฮ้ย มันพุ่งมาวะ เฮ้ย โอ้โห มันพุ่งมาเอ้ย มันพุ่งมาแล้ว โอ้โห มันจับโยน เดี๋ยว ขอท่าไม่ตายก่อน โอ้โห ตายเองเลยครับ ตอนนี้ตายเองเลย คูลเลอร์ชนะไป มันก็จะไวไปหน่อยนะ อ่ะ เดี๋ยวอีกทีนึงนะครับ อืม ขออัดก่อน ขออัดก่อนได้เปรียบ ฆ่าได้ได้สักตัวหนึ่งก่อนก็ยังดี เฮ้ย มันลุม ลุมเหรอ ลุมเหรอ เฮ้ย โอ้โห มันลุมว่ะ มันลุมอ่ะเอ้ยโอ้โห ลุมแบบนี้ไม่เข้าท่าเลย โอ้โห อืมเอาดิ เฮ้ย จะตายไหมเนี่ย อืมอยู่ทางนี้โอ้โห มันลุมนะฮะ ต้องลดตัวละครลงแล้วฮะเพราะมันเก่งเกินไป มา ไม่งั้นเราต้องมาสองคน สองต่อสองก็ได้ นะครับ ก็จะเป็นท่าประมาณนี้เดี๋ยวเราเก็บท่าสูตรดีกว่านะ เดี๋ยวเอาตัวนี้มาด้วย เอาใครมาดีเอาใครก็ได้มา เอาโกคูร่างนี้มาเก็บท่านะครับเอาแค่สองคนพอ
どうやらおめえは天にも見放されたようだな。
あなたが相手になってくれる。
このザマスこそが宇宙の知恵。
เดี๋ยวโกคูร่างธรรมดานะฮะมาเก็บ ท่าสูตรเอานะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่นรอบนี้ถ้าชนะไม่ชนะยังไงก็เอาไว้เท่านี้นะฮะ อาจจะยาวนิดนึงนะครับมามาดู สองต่อสาม เอาโกคูมาเก็บ แต้มเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหมันรัว อือหือ คิดผิดเอาโกคูร่างธรรมดามาเนี่ย โอ้ยโอ้โหตัวนี้มันเก่ง โอ้โหตัวนี้มันเก่ง อืม จัดการได้หนึ่ง ได้แค่หนึ่งแต้มได้แค่หนึ่งแถวเอง สองละ เฮ้ย เอา ไปซะแล้วโกคู ไม่เป็นไร มาแล้วสาม มา เจอธาตุเอ้ย มันใช้ก่อน ห้าแล้วเว้ย อือหือ โอ้โห มันใช้ท่า เอาท่านี้ไปกินก่อน เฮ้ย โอ้โห โอ้โห จะได้ใช้ท่าไหมเนี่ย อย่าพึ่งสิวะ ขอใช้ท่า ไม่ตายก่อน อืม ได้ไหม ไม่ได้ ยังใช้ไม่ได้ มา ตัวสุดท้ายแล้ว เจนัมป้า อืม มาเลย ท่าไม่ตาย โอ้โห อืม อีกทีหนึ่ง เค โอ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ สำหรับ โกคู โกจิต้า ร่างซุปเปอร์ไซย่าร่างสี่นะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ไปหา ดี แอล ซี มาได้นะฮะ กับเกม DragonBall fighter Z นะครับ นะครับ อ่ะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง สิบหก กิ๊ก Channel ด้วยถ้าจะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆ จะวนไปวนมานะครับ ช่วงนี้จะเน้นไปทาง Nintendo เยอะหน่อยนะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อ ตามผมทุกเกมนะฮะ เอาเป็นว่าเป็นการตัดสินใจในการ ทางเลือก เป็นทางเลือกในการตัดสินใจในการซื้อเกมนะฮะ อ่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ